ถ้าใครร้องได้ก็ช่วย ผมร้องได้เลยนะครับ ทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็นเช้าเย็น สำเนียงเคยชิน เลือดไหล ริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธง ที่ถูกสายลมโบยสะบัด ยังพัดพลิ้ว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครอำยี
จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี
เราขอสละชีพพลีพร้อมกัน ทุกคน นะฟังเพลงนี้แล้วอยากออกไปรบจริงๆอยากออกไปรบครับ ทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็นเช้าเย็น สำเนียงเคยชิน เลือดไหลริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลมโบยสะบัดยังพัดพลิ้ว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนที่จะรับฟังบทเพลงถัดไปนะครับก็อยากจะ ถามท่านนายกสมาคมนิดนึง ในฐานะที่ท่านเป็นทายาทของพระบิดาแห่งเพลงไทยสากลนะครับสมเด็จเจ้าฟ้า บริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตผมอยากให้ท่านนายกช่วยเล่าพอสังเขปว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระบิดาแห่งเพลงไทยสากลกับกองทัพเรือเป็นอย่างไรครับ
ครับขอบคุณนะครับ ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับทูลกระหม่อม บริพัตรเป็นทูลกระหม่อมปู่ของผมนะครับ ท่านพื้นฐานทางทหารของท่านท่านเป็น ทหารจากในสังกัดกองทัพบกนะครับ จบ โรงเรียนนายร้อยเยอรมันนะครับ แล้วก็ได้เรียนหลักสูตร เพิ่มเติมคือเสนาธิการทหารบก เยอรมันนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> การที่ท่านได้มา ใช้ ชีวิตราชการของท่านเนี่ย ในกองทัพเรือก็ เป็นเพราะว่ามีกระแสรับสั่งให้ไป ช่วยพัฒนานะครับ กองทัพเรือนะครับ ซึ่งท่าน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยท่านได้ใช้เวลากับกองทัพเรือเนี่ย นานมากนะครับ น่าจะประมาณ15ปี ในตำแหน่ง ผู้บัญชาการกรมทหารเรือนะครับ แล้วก็เสนาบดี กองทัพเรือนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นั้นเนี่ย15ปีที่อยู่ กับกองทัพเรือเนี่ยท่านก็ได้ทำได้ปรับโครงสร้างแล้วก็ ปรับระบบต่างๆมากมายนะครับ จึงมีความผูกพันกับทหารเรือมากนะครับ ทุกปีนะครับในวันที่ 29 มิถุนายนเนี่ย ยกเว้นปีนี้นะครับปีนี้ กองทัพเรือได้จัดงาน ถวายสดุดีท่าน นะครับเป็นประจำนะครับเนื่องจากวันปีนี้วันที่ 29 เป็นวันอาทิตย์ก็เลยจัดเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปทุกปีนะครับผมก็เป็นทหารบกผมก็ไปงานของทหารเรือ ทุกปีนะครับ แล้วก็เลือกที่จะไปต่อไปจนกระทั่งจะไปไม่ไหวเพราะว่ากองทัพเรือได้ถวายพระเกียรติอย่างมากนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือองค์ที่สองนะครับองค์แรกก็คือกรมหลวงชุมพรซึ่งพวกเราทราบกันนะครับนั่นก็คือความผูกพันครับจนถึงทุกวันนี้ครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกสมาคมครับ ครับคุณต้นเชิญครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้พี่เอสดังๆสักครั้งหนึ่ง ขอเรียนเชิญพี่เอสด้านหน้าครับแฟนคลับอยากจะถ่ายภาพด้วยมอบของรางวัลนิดนึงครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้กำลังใจศิลปินได้นะครับทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งกำลังใจคือความสำคัญที่จะทำให้ศิลปินเพลงไทยสากลได้ขับกล่อมและขับขานผลงานเพลงดีๆคู่กับแผ่นดินของเราสืบไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเจเนอเรชันไหนหรือว่าคนวัยไหนก็สามารถที่จะร่วมขับร้องเพลงไทยสากลได้เช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอเสียงอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาละครับทุกท่านครับ วันนี้นอกจากเราจะได้